อะไรไปเอาไฟเช็คมาเร็ว
ค่ะ
มันอยากซอย
ๆ อธิบายก่อน
วันนี้โมจะทำอะไร
แตงแตงโม
จะเป่าเค้ก
ใช่กับเค้ก
ทำไมถึงเป่าเค้กเป็นวันอะไร มัน
วันเกิดอยากกินของแตงโม
เฮ้ยมันสวยมากเลย
หรอมันสวยเหรอ
ตัวเหรียญอ่ะ
สวยไหม ชอบไหม
สวยสวยสวย
พอใจยัง
ว่าใจ
พอใจ
กูหาซื้ออ้อมประเทศอยู่หูยฮะ
มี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 
มีอะไรด้วย
มีมี
มีเปรี้ยวๆด้วยเหรอ
ใช่มีหน้าขามเบี้ยวเบี้ยวด้วย
รู้เหรอ
โอ้แม่เสียบเลยได้ไหมอ่ะ มันเสียบแบบนั้นไม่อยู่อ่ะ เทียนมันเล็กอ่ะ
อืม
ตัวก็เล็กอะก็ใส่ไปทั่ว
ฮะใครใส่ไปทั่ว
ใส่กระจายกระจายจะมาบ้างมาไม่ใส่ไปทั่วไม่ได้ค่ะ
ไปใส่ไปด้วย วิล่มเลย
มันล่มแล้วแต่ใครล่มทีนี่
ล่มเลยนะเนี่ยคือลม
อ่ะโอเค
มันล่ม
ซ้อมร้องเพลงสิ
อะไรมา
ร้องเพลงก่อน
Happy
เดี๋
Happy birthday
ย วดูดู
birthday to you สิร้อง ร้องเองแม่ไม่ร้อง
อ่า
ทำไมถูอันนี้เลยอ่ะทำไมถูอ่ะ
ให้นะ แม่ ยังไม่ได้จุดให้โมซ้อมร้องดูก่อนว่าโมจะร้องได้ไหมโอเคร้องลองลองร้องดูสิ
Happy birthday to you ร้องว่ะ
ร้องด้วยออกเสียงสิ
Happy birthday
เรียกตะไลมาเป่าเค้กด้วยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเอง
แตงโมจะเป่าอีกเรียกตะไลมาร้องเพลงให้ปะ
อุ้ยอู้ขึ้นแล้วเหรอ
มีไฟติดแล้วไม่ใช่ขึ้นแล้ว ไฟติดแล้ว
ได้ผิดแล้ว
โอเคร้องสิคะร้องเพลงสิ
Happy birthday to you สิ Happy birthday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  อธิษฐานก่อนโตแล้ววันนี้วันนี้ไม่ใช่วันเกิดแตงโมนะวันวันเกิดเด็กๆวันเกิดเด็กกิน ไปดูคลิปของอุ๋งอิงแล้วอยากกินเค้กก็เลยคิดว่าเป็นวันเกิดของตัวเองค่ะอ่ะ Happy birthday ใหม่เดี๋ยวแม่พาร้องเดี๋ยวเอาตัวไปพบกัน
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เออเออ Happy birthday to you Happy birthday to you
ดูดู
อธิษฐาน
เป็นวันเกิดอยากกินของแตงโมเน่า ขออธิษฐานให้แตงโมเน่า
เจ้าดื้อ
อย่าดื้อ
เป็นไร
อย่ามึนน่ารัก อย่าขี้โกง
เกิดปีละสิบเที่ย
ขยันขยันสื่อเค้กดอก
พร้อมยัง
อ่ะดูดูพร้อมยังเป่าเค้กอธิษฐานก่อนประนมมืออธิษฐานก่อน Happy birthday to you เป่าเค้กเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะตบมือแล้ว เป่าเค้กก่อน เป่าใกล้ๆสิแม่จับอยู่ ไม่ต้องกลัวล้มเป่าใกล้ๆเป่าใกล้ๆโอ้ยไม่ไม่ดับแล้วไม่ได้กินดอก เป่าเค้กไม่ดับนะ
มีแต่น้ำลายเว้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเร็วๆ
เร็วๆแล้วใกล้ดับหมดแล้วไออีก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 ก้มใกล้ๆ
เร็วๆก้มก้มลงเป่าก้มลงเป่าต่ำๆ
อืมอืมอืม
อีก
โอ้เป่าอีกเป่าอีก
อืม โอ้ยเข่าตาเลย
เป่าแรงๆเป่าแรงๆ
เป็นอย่างควัน
เอาเร็วๆใครอยากเป่าเค้กจะได้กินแล้วตะไลมาเป่าช่วยเลยเร็ว
เอาเป่าแล้วแล้ว
ตะไลมาเป่าช่วยเร็ว
เฮ้ยจะดับแล้วจะดับแล
จะอ้าตบ้มือตบมือก่อน
วปรบมือ
เอ อไงเออนี่แหละกว่ากูจะอย่าหามีลูกเด้อใครกินยาคุมก็กินไหมใส่ถุงก็ใส่ไหม
bye bye
บ๊ายบาย
จูบด้วย เหนื่อยไหม
ก็นั่นนี่
กินให้ดูหน่อย กินให้ดูก่อน
ก็ท่านไม่อยู่ต้องไป
พอยังหุ่นหุ่นกินดีๆ
อร่อยไหม
วันเกิดใครนะ
อร่อย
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 โอ้
ไม่กินอันนี้ด้วยเหรอ
อืมแตงโมกิน
อืม
กินโชว์สิอืม
เอาเอาแพนด้าก็อยากแล้ว
เยี่ยมดิเยี่ยมดิ
แพนด้าก็อยากแล้วอย่าไปตีมัน.